What's up ทุกคน Dap you up <laughs> ก็จริงๆวันนี้เพิ่งมาถ่ายคลิปตอนนี้ประมาณบ่ายเท่าไหร่ละบ่ายสามแล้ว วันนี้ตื่นสายนะครับ ไปวิ่งมาไปขับรถออกไปหากาแฟกินมาไปกินข้าวมา แล้วก็เพิ่งมาได้นั่งทำคลิปอยู่ณตอนนี้นะครับ ซึ่งนั่นแหละวันนี้เป็น Glasspad Round Up หรือว่ารีวิวแผ่นกระจกรวมๆที่ผมมีณตอนนี้แล้วกัน ซึ่งวันนี้อาจจะแบบไม่ได้มี insert fancy อะไรหรูหราที่ทุกคนเห็นมาบ่อยๆนะครับ จะมีแค่กล้องหลักกล้องนี้เนาะแล้วก็กล้องที่ สอง ก็คือ สวัสดีตัวนี้นะครับ ก็จะสลับไปสลับมาจะได้เห็นภาพนะว่าเออมันเป็นอะไรยังไงเนาะเออเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ขอไปเริ่มที่ สอง ตัวแรกกันเลยแล้วกัน ก็คือ Kanami Sai II นะครับ ส่วนอีกตัวนึงเนี่ยก็คือตัวนี้ทุกคน AvusGear UWI นะครับเหตุผลที่ผมเอามาพูด สอง ตัวพร้อมกันเลยเนี่ยก็เพราะว่า สอง ตัวนี้นะครับแทบจะเหมือนกันแบบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์จะพูดแบบนั้นก็ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ที่เหลือเนี่ยอย่างแรกที่มันแตกต่างกันเลยนะครับก็คือตัวขอบอะตัวของ AvusGear UWI นะครับจะมีความมนแล้วก็ค่อนข้างจะแบบทำออกมาดีกว่าแล้วกัน แล้วก็อย่างที่สองเนี่ยก็คือตัว Sai สองเนี่ยมันจะเป็น custom silicone base สีแดงแบบนี้นะครับทุกคนอะอย่างที่กล้องตัวนี้เห็นเลยเนาะส่วนตัว UWI เนี่ยเขาจะเป็นเหมือนกับว่าแค่เป็น rubber full rubber base แต่ว่าก็ถือว่าหนึบทั้งคู่นะ แต่ถามว่าตัวไหนหนึบกว่าตัว Sai สองอ่ะก็จะหนึบกว่า นิดนึงก็แค่นี้นะครับในเรื่องของความแตกต่างเนาะอย่างอื่นเนี่ยแทบจะเหมือนกันหมดเลย artwork คือแบบเหมือนยินหยางทุกคนตัวอูวี่เนี่ยเหมือนกับว่าเป็นผู้หญิงในอนิเมะที่เหมือนกับเป็นสภานักเรียนที่แบบไล่จับเด็กเกเรเนาะ <laughs> ส่วนอีกอันนึงเนี่ยก็เป็นเหมือนเด็กเกเรที่โดนไอตัวอูวี่นี่ไล่จับอีกทีนะทุกคนแบบดูดิซึ่งในกล่องเนี่ยตัว Sai สองอ่ะจะมีของมาให้เยอะกว่านะครับอันนี้คือตัวกล่องของเขาเนาะแต่ว่ามันก็จะเหมือนกับตอนที่ผมรีวิวตัว Kanami Minami ไปแหละเพราะว่านั่นแหละมันเหมือนกันนะครับก็จะมีอันนี้เป็นผ้าไว้เช็ดทำความสะอาดเนาะสติกเกอร์มั้งตัวนี้นะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยมันจะมีพวกแบบสติกเกอร์ต่างๆอีกคำขอบคุณนะครับอันนี้คือที่รองแก้วด้านในจะมีฟีอันนี้ด้วยทุกคนเป็นของ eSport Tiger Ice วี ทู นะครับซึ่งผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะเป็น Tiger Ice วี ทู ออกมาเพราะว่าผมอะเคยใช้อยู่สักพักหนึ่งก่อนหน้านี้เนาะแล้วเราใช้กับกระจกอะผมก็ไม่ชอบเท่าไหร่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเทียบกับ Silver Fox ที่มันเป็นมาตรฐานเหมือนที่รุ่นเก่าตัว Minami เขาให้มาเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วเป็น fit ที่ smooth มากเสียงก็ไม่ได้ดังมากออกจะไปทางเงียบด้วยซ้ำนะครับตัวนี้เสียงจะดังกว่านิดหน่อยในการใช้งานของผมเนาะผมเลยรู้สึกว่ามันไม่ make sense เท่าไหร่ที่เขาเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้นะแต่ว่าบนตัว AvusGear UWI เนี่ยเขาไม่ได้แถมอะไรมาให้เลยนะครับมีแค่กล่องแล้วก็ตัวแผ่นเพียวๆแค่นั้นเลยส่วนเรื่องความเร็วเนี่ยเออผมชอบความเร็วของเขานะแต่ผมไม่ค่อยชอบพื้นผิวของเขาสักเท่าไหร่ผมอาจจะแบบแตกต่างกับคนอื่นนิดนึงเนาะเพราะว่าผมมาเป็นคนที่ prefer แผ่นกระจกที่มีความหยาบของผิวพอสมควรเช่น Phantom เช่น GLSSWRKS Zane อะไรพวกนั้นแบบเวลาผมเอาเมาส์อะ เอ่อลากไปบนแผ่นอ่ะมันเหมือนกับว่ามันจะมีความรู้สึกถึง feedback ที่ทำให้ผมแบบรู้สึกว่าผมสามารถคุมเมาส์ได้ รู้สึกว่าผมขยับไปมากน้อยแค่ไหนอะไรทำนองนั้น แต่แผ่น smooth พวกนี้เนี่ย มันก็ยังรู้สึกได้แต่มันไม่ได้ดีเท่าพวกแผ่น texture อะไรประมาณนั้นนะครับ ผมพูดใน Minami เป็นยังไงโมสตัวนี้ ก็จะใช้เหมือนกันเลย แต่ว่าความเร็วอ่ะมันจะต่างกันอยู่นิดนึงนะครับ ซึ่งก็แอบตลกนิดนึงเว้ย เพราะว่า ตัว Sai สองเนี่ยเออมันจะช้ากว่าตัว UWI นะครับ ซึ่ง UWI อ่ะทาง MiceMod เนาะเออตัวแทนจำหน่ายในตัว UWI ในไทยตัวนี้นะครับเออเขาเขียนว่ามันเป็นแผ่น control เนาะแต่ว่ามันก็ไม่เห็นจะเป็น control ขนาดนั้นเลย <laughs> get ไหมเออผมอะใช้โดยตัวนี้นะทุกคน อันนี้คือเมาส์ Silicon Gear Helix แปด เค อะไรนั่นมั้งผมจำชื่อไม่ค่อยได้นะครับ โดยใช้กับ feet X-Ray Pad ยู เก้า ซึ่งจะเป็น feet ที่ไว้ใช้กับแผ่นกระจกแหละ คล้ายๆ Black Fox แต่ว่า smooth กว่านิดหน่อยแบบรู้สึกรู้สึกดีกว่านิดหน่อยเวลาใช้งานเนาะมันก็ยังเป็นแผ่นที่ เร็วอยู่ดีทุกคน คือผมไม่ไม่ไม่มีความที่รู้สึกว่ามันจะเป็นแผ่นที่เรียกว่า control ได้ยังไงเลย เห็นไหม มันไปเร็วมาก ถามว่ามันมีแรงเบรกไหม มันก็ยังมีแต่ว่าไม่ได้ consider ว่าเป็นแผ่นกระจก control แน่นอนนะครับ เพราะว่าเรามีแผ่นกระจก control ที่แบบมากกว่านี้เยอะเนาะ ซึ่งถ้าเกิดเทียบกับ Sai ทูเนี่ย ก็รู้สึกแล้วเว้ยว่าตัวนี้มันมีแบบแรงหนืดๆของตัวพื้นผิวที่มันมากกว่าอยู่นิดนึงนะครับ คือโดยรวมนะสองแผ่นนี้เนี่ยไม่ว่าคุณจะซื้อตัวไหน มันคือ performance แบบเดียวกันเลยทุกคน แบบถึงมันอาจจะต่างกันแต่เป็น margin ที่ไม่เยอะคุณ อาจจะแยกไม่ออกก็ได้ขนาดผมเนี่ย ถูพร้อมกัน สอง อันอะ A B A B แบบ real time ตอนเนี้ยผมยังแทบไม่รู้สึกถึงความต่างเลยทุกคน เพราะงั้นถ้าเกิดว่าคุณตามหาแผ่นกระจกที่มันมีความ smooth มีความเร็วระดับแบบ balance ไป speed นิดนึงนะครับ สองตัวนี้เหมือนกันเป๊ะแค่ไปเลือกตามร้านที่ทุกคนชอบแล้วกันเออง่ายๆแค่นั้นเลยนะครับส่วนราคาเนี่ย UWI จะ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ ส่วนตัว Sai สองเนี่ยจะ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับตัวต่อมาอันนี้เป็นตัวที่น่าจะผมชอบที่สุดณวันนี้เนาะก็คือตัว Yuki Aim x Demon วัน Glass Pad นะครับคือเขาจะมีตัวที่เป็นกระจกแล้วก็ตัวแผ่นผ้าด้วยผมไม่ได้มีตัวแผ่นผ้าผมมีแค่ตัวกระจกนะครับซึ่งเอ่อตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็น Surprise of all แล้วกัน <laughs> เพราะว่าปกติอะ Yuki Aim เขาไม่ได้ขึ้นชื่อเรื่องของ performance เท่าไหร่เนาะเหมือนกับเขาเด่นเรื่อง branding มากกว่าไป co กับนักแข่งอะไรอย่างนี้แต่ว่า คุณภาพอะมันมักจะตามหลังใช่ไหมแต่ไอตัวกระจกตัวนี้เนี่ย มันกลับดีมากๆเว้ยคือเขาอะเป็นแผ่นกระจก control นะครับทุกคน ซึ่งโดยปกติแล้วแผ่นกระจก control ที่ผมเคยลองมา Superglide วี ทู Sogu Fujin หรือว่า Raid Cosmic วี ทู พวกนั้นอะ มันจะมีความที่แบบว่าเวลาคุณเอาแขนลงไปอะด้วยความที่พื้นผิวมันหนืดๆเนาะมันจะกินแขนคุณนิดนึงต่อให้คุณใช้ปลอกแขนแล้วแบบส่วนที่เป็นเนื้อของคุณมันไปแตะคุณก็รู้สึกได้ว่ามันจะมีความแบบหนืดๆตัวพื้นผิวมันจะเหมือนดูดคุณอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวเนี้ยเป็น control ก็จริงมีความช้าพอสมควรนะครับแบบค่อนข้างจะรู้สึกได้ถึงความช้าเลยแต่ว่ามันไม่ค่อยดูดผิวเลยแม้แต่นิดเดียวไม่ได้ถึงระดับแบบ Zane หรือว่า Phantom แต่ก็ถือว่าดีมากๆถ้าเกิดว่าเรามองว่ามันเป็นแผ่นกระจก control นะทุกคนก็เลย นะมีความแปลกใจนิดหนึ่งที่แบบเขาทำออกมาได้ดีนะครับในรอบนี้เนาะขนาดก็จะมาในขนาดเดิมเลย สี่ร้อยเก้าสิบคูณสี่ร้อยยี่สิบ หนา สองจุดแปด มิลลิเมตรนะครับ อันนี้คือรวมฐานแล้วเนาะแล้วก็ตัวฐานอ่ะจะเป็น custom ซิลิโคนของลาย Yuki Aim ด้วยทุกคนอ่ะเห็นไหมเออประมาณนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากให้มัน control มากเท่าไหร่เนี่ยใช้กับ Silver Fox ก็แบบไม่ได้ control มากนะครับอ่ะอย่างที่เห็นเลยว่า มันมีแรงเบรกมากก็จริงอะแต่ว่าเวลาเคลื่อนไหวอะมันก็จะแบบไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกว่ามันเหนือมากขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณใช้ Black Fox หรือว่าไอ ยู เก้า นี้ก็ได้ จะรู้สึกว่า dynamic มันเพิ่มมากขึ้น แล้วก็แรงหยุดเวลาออกแรงกดเมาส์แค่นิดเดียวนะครับ มันจะเพิ่มแรงหยุดเป็นเท่าตัวเลยทุกคน ถามว่าผมจะใช้ตัวนี้เป็นตัวหลักเลยไหม ก็คงไม่นะครับ เพราะว่าผมมีแผ่นกระจกที่แบบผมชอบมากกว่าอยู่แล้ว แบบพวก GLSSWRKS Zane tekkusai Phantom หรือว่าไอตัวนั้นที่วางอยู่ตากแดดอยู่นะตอนนี้นะครับ ผมพูดอะไรไม่ได้เพราะว่า ยังไม่มี information อะไรบอกสามารถบอกทุกคนได้นะครับ แต่นั่นคือแบบ นั่นแหละไม่ spoil อะไรแล้วกันเออทุกคน ส่วนราคาเนี่ย Mouse Innovation เหมือนเขาลดราคาอยู่ด้วย เหลือเนี่ย สามพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะครับ ถือว่าราคากำลังดีเลยนะ ถ้าเกิดคุณอยากได้แผ่นกระจก Control ตัวนี้ไม่แย่เลย แต่ว่าผมมาแอบไปเห็น drop ใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเนาะ Yuki Aim Mecha โคตรเท่ <laughs> คือคนที่ชอบดูกันดั้มแบบผมอะสมัยก่อนเนาะ คือลายนี้แบบถูกจริตมากอะเออ แต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแบบจะไปเอามาไหมจะไปกดมาไหมนะ เพราะว่า แบบเยอะมากแล้วผมมองเนี่ยอีกทีผมมองไปที่กล่องผมรู้สึก anxious ทุกครั้งเลยแบบ <laughs> แบบเครียดอะไม่รู้จะเก็บยังไงอีกแล้วนะครับ ต่อมาตัวนี้ทุกคนอันนี้คือ Abyss Gaming Gear RUBY นะครับ ตัวนี้เนี่ย ถือว่าน่าสนใจนะ เพราะว่าเขาเป็นแผ่น speed ที่พูดกันตามตรงลายอ่ะเหมือนแบบ เนี่ย เหมือนโอบาไนไหมเหมือน <laughs> เหมือนโอบาไนแต่แค่เป็นสีแดงอะทุกคนมีงูตาคล้ายกันผมคล้ายกันแบบผมผมไม่สามารถมองเป็นอย่างอื่นได้นอกจากโอบาไนนะครับเออแต่ว่าอยากให้ดูของในกล่องที่เขาแถมมาแล้วกันเพราะว่าแถมมาให้เอ่อ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเขาจะมีซองอันนี้มาให้เนาะจะมีอันนี้นะครับ ซึ่งเหมือนกับว่าเป็น การ์ดเหล็กนะทุกคนเนี่ยเป็นการ์ดเหล็กที่แบบเอ่อเอาไว้สะสมนะครับเผื่อใครที่ชอบสะสมอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็จะมี Universal Grip Tape แถมมาให้ด้วย เออ แปลกนะ ปกติแผ่นรองเมาส์กระจกเขาไม่ค่อยแถมอะไรอย่างนี้มาให้นะครับ แต่แถมมาให้ก็ดี แล้วก็จะมี feet สองแบบมาให้ด้วย ซึ่งอันนี้น่ะคิดว่าน่าจะเป็น X-Ray Pad Jade Air แหละทุกคนมันสีเขียว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นแบรนด์อื่นหรือเปล่านะ แล้วก็อันนี้เป็นสีม่วง ซึ่งก็น่าจะเป็นไอ Obsidian Air ไหมสีม่วงตัวนี้เออ ซึ่งตัว Jade Air เนี่ยมันก็จะเร็วกว่า แต่ก็จะสึกเร็วกว่าตัว Obsidian Air นะครับ เพราะงั้นก็ลองไปติดๆลองใช้ดูก่อนว่าคุณชอบอะไร ผมก็คงไม่สามารถพูดได้นะว่าอะไรมันดีกว่านะครับ ขนาดเนี่ยจะมา สี่ร้อย สี่ร้อยเก้าสิบคูณสี่ร้อยยี่สิบ เนาะ ความหนาจะประมาณ สามมิลลิเมตรนะครับ ซึ่งตัวขอบอ่ะ มันก็จะมีความมนอยู่เล็กน้อยประมาณแบบ AvusGear UWI แล้วมั้ง เท่าที่ผมได้ลองสัมผัสดูนะครับ UWI ดีกว่านิดหน่อย แต่ตัวนี้ก็ไม่ได้แย่ทุกคน แต่ทั้งคู่ก็ไม่ถึงระดับ Zane หรือว่า Phantom นะครับ ส่วนพื้นผิวนะครับ ทางร้าน Mouse Innovation นะเขาเขียนว่ามันเป็นแผ่น speed ใช่ไหม แต่ว่าหลังจากที่ผมได้ลองเนี่ย ขนาดผมใช้ตัว Silver Fox นะ ยังรู้สึกถึงแบบแรงต้าน friction ที่ค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลย ไม่ได้สูงถึงขนาดเป็นแผ่น control นะ ตัว Yuki Aim Demon วันอะยังช้ากว่า ตัวนี้ ออกจะไปในทาง balance นะครับ ผมไม่ถือว่าแผ่นที่มี friction เยอะขนาดนี้เนี่ย มันจะเป็นแผ่น speed ได้แน่นอน มันมันค่อนข้างจะรู้สึกได้ถึงแบบทุกอณูในการเคลื่อนไหว ยิ่งถ้าเกิดใช้กับ Xraypad ยู เก้า นะ ยิ่งโคตรจะรู้สึกถึงแรงเสียดนั้นที่มันเยอะมากๆ อันเนี้ยผมเหวี่ยงเมาส์อ่ะ จะเห็นว่ามันเบรกค่อนข้างที่จะเร็วแล้วก็เหมือนกับมันเบรกทันทีอ่ะ เออ get ปะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากกว่าแน่ๆนะก็คือเรื่องของพื้นผิวเว้ย เพราะว่ามันเป็นแผ่นที่มี texture พอสมควรนะครับ แบบเวลาผมเอาฟีดเอ่อเวลาเอาเมาส์ผมเลื่อนอะเนาะ ผมจะรู้สึกว่ามันมี feedback ส่งขึ้นมา ซึ่งถ้าเกิดเทียบกับ UWI Sai สอง หรือว่าตัวอื่นๆที่แบบผิว smooth ไปเลยอะผม prefer texture อย่างนี้มากกว่า แต่ก็น่าเสียดายเหมือนกันที่แบบความเร็วมันไม่ได้ไปในจุดที่แบบผมต้องการ เช่นแบบ Zane อะไรอย่างนี้เนาะ เออ ก็เลยค่อนข้างจะ main ยากนะสำหรับตัวนี้สำหรับผมนะครับ แต่ว่าเรื่องของการดูดแขนเนี่ยก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างโอเค ถามว่าไม่ดูดเลยไหม ก็ไม่ เพราะเนี่ยผมยังรู้สึกเลยว่ามันมีความหนืดๆนิดนึงเนาะ เพราะงั้นก็แนะนำว่าให้ใช้กับพวกปลอกแขนต่างๆ จะดีกว่าสำหรับตัว Ruby ตัวนี้นะครับ อันต่อมาอันนี้เป็นแผ่นที่ผมชอบดีไซน์มากแบบดูดิทุกคน so beautiful อะ <laughs> แบบมันคือผมชอบสีขาวเนาะเห็นว่าโต๊ะผมสีขาวอะไรต่างๆ ผมก็ชอบเป็นแบบสีแบบโทนสว่างอะตัวนี้ตอนเห็นครั้งแรกคือแบบโคตรจะ amazing อะแบบดูดิไม่คือแบบไม่ไม่ไม่รู้จะสวยไปไหนได้อีกแล้วอะแต่มันเป็นแผ่นที่ผมโคตรจะเสียดายแบบมาก ๆ เลย เพราะว่าเอาแบบภาษาเพื่อนกันคือมันกากนะครับ คือตัวความเร็วของเขาอะมันไม่แย่เลย ผมรู้สึกว่าเป็นแผ่นที่แบบ balance speed ที่แรงบิดน้อยตามสไตล์ที่ผมชอบเลยทุกคน แต่ว่าผิวมันหนืดมากๆ แบบหนืดในที่นี้ของผมเนี่ยก็คือมันดูดแขนมากๆเลย คือผมไม่สามารถใช้แขนเปล่าๆของผมอะในการเลื่อนบนตัวนี้ได้เลยอะคือมันกินความชื้นมากๆนะครับ แผ่นกระจกบางตัว ถ้าเกิดคุณเอาไปอาบน้ำให้มันเอาสไลด์ไปขัดนิดนึงอะเนาะเหมือนกับว่าพื้นผิวมันจะ smooth ขึ้นนิดนึงทำให้การกินแขนมันน้อยลงใช่ไหม ตัวเนี้ยก่อนที่ผมจะล้าง แต่ว่าตอนเนี้ยคือล้างแล้วนะ ก็ยังแย่เหมือนเดิม คือผมไม่สามารถใช้งานบนตัวนี้ได้เลย ถึงแม้ว่าผมจะชอบมันมากแค่ไหนก็ตามนะครับ เพราะงั้นผมจะไม่เสียเวลากับมันมากเว้ย Uncle Panda P-Luck ไม่ไม่ไม่ค่อยโอเคทุกคนไม่แนะนำนะครับ อันสุดท้ายที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับ ก็คือตัวนี้เลยทุกคน Padsmith the Empress Speed วี ทู นะครับ ซึ่งเป็นแผ่นที่ผมรู้สึกว่าเขาเออผมไม่รู้เขาจะทำออกมาทำไมอ่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมเพิ่งรีวิวเจ้าตัวนี้ไปทุกคน The Empress วี ทู Balance นะครับ ซึ่ง สองตัวนี้เนี่ยเหตุผลที่ผมพูดอย่างนั้นไปอ่ะ เพราะว่ามันเหมือนกันเว้ย สิ่งเดียวที่มันอาจจะแตกต่างกันน่ะก็คือเรื่องของพื้นผิวที่ตัวสีม่วงอ่ะ คุณแค่ดูด้วยตาเปล่านะ ถ้าเกิดแบบลองสังเกตดูจากกล้อง macro ผมก็ได้ จะเห็นว่า texture ของสีม่วงจะเยอะกว่าสีฟ้าที่โดยปกติแล้วแผ่นที่เขาโฆษณาเป็นแผ่น Speed อ่ะมันควรจะมีความ texture ของผิวที่มันมากกว่า แล้วก็ความดูดแขนมันจะน้อยกว่าใช่ไหม แต่ว่าตัวสีม่วงที่เป็น Balance เนี่ยผิวเยอะกว่า แล้วก็การดูดแขนเนี่ยบอกตามตรงว่าทำได้ดีกว่า ตัวสีฟ้าอยู่พอสมควรเลยทุกคน ผมก็เลยไม่รู้สึกว่าเขาจะออกมาทำไมหลาย ๆ ตัว get ไหม แล้วไอตัว Balance ก็ดันเร็วมาก ซึ่งผมก็ไม่ได้คิดไปเองคนเดียวนะ พี่กวินนะครับ ที่เป็นแบบทีมงาน Orbital อ่ะเขาก็ยังมาเมนในเพจผมเลยว่า เออ รู้สึกเร็วเหมือนกัน ก็เลย <laughs> ผมเลยงงไปหมดแล้วว่า สรุปแล้ว คือเขาต้องการสื่ออะไรกันแน่ คือทำไม Speed ถึงเป็น Balance ทำไม Balance ถึงเป็น Speed อะไรประมาณเนี้ย get ไหมเออผมก็เลยไม่รู้ว่าเขาทำออกมาทั้งสองรุ่นทำไมนะครับ มันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่เนาะอ๋อแล้วก็ตัวขอบเนี่ย ตัวสีม่วงก่อนหน้านี้เนี่ย ก็ยังมีขอบที่ดีกว่าเจ้าตัว Speed วี ทู ตัวนี้นะครับ แบบ งงอะ งงสุดๆ <laughs> ไม่รู้ว่าทำออกมาทำไมหลายๆรุ่นนะ แค่ตัวสีม่วงเนี่ยมันก็ดีแล้วไอ้ตัวสีฟ้าไม่ควรจะมีมาตั้งแต่แรกเออคือตัวนี้มันรับจบไปหมดแล้ว get ไหมโดยรวมสิ่งที่ผมพูดไปในวันนี้เนี่ย ค่อนข้างจะน่าเบื่อมากๆทุกคน คือทุกครั้งนะ ช่วงนี้นะ ที่ผมทำเกี่ยวกับ gaming gear ไม่ว่าจะเมาส์แผ่นรองเมาส์หรือว่าอะไรก็ตามอะ ที่ไม่ใช่ผู้หูฟังนะ จะแบบเหมือนผมหมดไฟไปทุกครั้งอะเหมือนไฟผมมันมอดลงไปเรื่อยๆ จนแทบไม่มีความสนใจจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ gaming gear แล้วอะเพราะงั้นในอนาคตก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ <laughs> เพราะว่ารู้สึกว่าแผ่นกระจกณตอนนี้เนี่ย มันไปในจุดที่แบบดีมากอะแบบ Phantom กับ Zane อะคือเหมือนมันตั้งมาตรฐานไว้สูงมาก พอแผ่นตัวที่หลังจากนั้นออกมา แล้วมันไม่ถึงระดับนั้นอะมันก็เลยทุกอย่างมันดูแบบ ธรรมดาไปหมดเลยอะเออถึงแม้พวกนั้นมันจะแพงนิดนึง แต่ว่าคุณก็ ภาษาไทยคืออะไรวะ ภาษาอังกฤษมันคือ you get what you pay for คือคุณจ่ายมาเท่าไหร่คุณก็ได้มาเท่านั้น อะไรทำนองนั้นทุกคน เออ แล้วถามว่าในวันนี้เนี่ย ถ้าเกิดผมซื้อเอง ผมจะซื้อตัวไหน ก็อาจจะเป็นตัว Yuki Aim x Demon วัน นะครับ เพราะว่าอีกทีมันดูดแขนน้อยมาก ถ้าเทียบกับความที่มันเป็นแผ่นกระจก Control นะครับ อาจจะดีสุดในตลาดณตอนนี้แล้วก็ได้ แต่ว่าตัวอื่นเนี่ยถือว่า average เฉยๆมากทุกคน เออ ก็ลองไปชั่งใจดูเองแล้วกันเนาะ ผมจะลิงก์การซื้อไว้ทางด้านล่างติดตะกร้าไว้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันทุกคน บ๊ายบาย